สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Suzuki กับ Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก รถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่กำลังเป็นกระแสแรงในปีนี้ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความลงตัวระหว่างความสปอร์ต ความหรูหราและความประหยัดที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ตัวถังดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เส้นสายของตัวรถถูกดีไซน์ให้มีความแข็งแรงและมีมิติ ตัวรถมีความสูงจากพื้นพอเหมาะกับสไตล์ crossover แต่ยังคงให้ความรู้สึกคล่องตัวเมื่อขับขี่ในเมือง ด้านหน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ ลายตาข่ายสีดำเงาพร้อมโลโก้ Suzuki ขนาดใหญ่ตรงกลางเสริมด้วยกรอบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ทรงโฉบเฉี่ยวที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัว กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความหนาแน่นและดูบึกบึนมากขึ้น เสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งในสไตล์ SUV ขนาดเล็กส่วนด้านข้างตัวรถนั้น Suzuki ออกแบบเส้นข้างให้มีความคมชัดและดุดัน เส้นโค้งที่ลากจากไฟหน้าไปจนถึงท้ายรถช่วยเพิ่มความสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่แบบ two-tone สีดำตัดเงินเพิ่มความโดดเด่นให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ขอบล้อมีการตกแต่งด้วยพลาสติกกันกระแทกสีดำเพื่อเพิ่มความทนทานเมื่อใช้งานบนถนนขรุขระ ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ full bar ที่เชื่อมต่อกันตลอดแนวให้ความรู้สึกกว้างและดูพรีเมียมกว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด กันชนท้ายมีดีไซน์ที่ดุดันเสริมด้วย diffuser และไฟตัดหมอกหลัง ช่วยให้ภาพรวมของรถดูสปอร์ตแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายใน Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก จะพบกับการออกแบบที่ทันสมัยและหรูหรากว่าที่เคยเห็นในรถระดับเดียวกัน คอนโซลหน้าถูกจัดวางอย่างลงตัว วัสดุภายในใช้พลาสติกเกรดพรีเมียมผสมกับวัสดุตกแต่งลายหนังสี two-tone ให้ความรู้สึกหรูหราและนุ่มนวลต่อการสัมผัส หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเสียงมาพร้อมลำโพงรอบคันให้คุณภาพเสียงที่คมชัด ภายในห้องโดยสารยังคงเน้นความกว้างขวางเป็นพิเศษ โดยเฉพาะพื้นที่เหนือศีรษะและช่วงขา เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง มีการเย็บตะเข็บแบบพรีเมียมรองรับสรีระได้ดีเบาะคู่หน้าออกแบบให้โอบกระชับเพื่อความสบายในการขับขี่ทางไกล ส่วนเบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ พื้นที่ด้านท้ายมีความจุเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลของครอบครัวหรือการขนของในชีวิตประจำวัน พวงมาลัยของ Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก เป็นแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบโทรศัพท์ในตัว ด้านหลังพวงมาลัยจะเห็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการ เช่นความเร็วรอบเครื่องอัตราการใช้น้ำมัน และข้อมูลระบบช่วยเหลือต่างๆ ภายในยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ในส่วนของห้องคนขับหรือ Driver Room นั้น Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก ออกแบบได้อย่างลงตัวและเหมาะสมกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย ตำแหน่งเบาะนั่งถูกยกสูงกว่ารถซีดานทั่วไป ทำให้มองเห็นทัศนวิสัยรอบคันได้ดี มาตรวัดและปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดเรียงในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย พวงมาลัยปรับได้ทั้งระดับสูงต่ำและระยะหน้าหลัง เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ในบางรุ่น ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ ขุมพลังของ Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual Jet ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร แม้จะไม่แรงมากแต่ตอบสนองได้ดีในเมือง และมีความประหยัดน้ำมันสูงสุดกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถประหยัดและใช้งานได้ทุกวัน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ให้ความมั่นคงและนุ่มนวลในการขับขี่ ด้านความปลอดภัย Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัยครบถ้วน เช่นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งรวมถึงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคัน เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ เช่นระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่ม Push Start กุญแจอัจฉริยะ Smart Entry ช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบบลูทูธเชื่อมต่อได้รวดเร็ว และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อความเย็นทั่วถึง ตัวรถยังมาพร้อมหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาในรุ่นท็อปเพิ่มความหรูหราและความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร ในเรื่องขององค์การขับขี่จริง Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงและคล่องตัว พวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีไม่เบาเกินไป การเข้าโค้งนิ่งและมั่นใจระบบเบรกตอบสนองไวระยะเบรกสั้นทำให้ขับในเมืองหรือบนถนนต่างจังหวัดได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์ ซี วี ที ช่วยให้การเร่งความเร็วต่อเนื่องและนุ่มนวล ไม่มีอาการสะดุดเหมือนเกียร์อัตโนมัติทั่วไป เสียงรบกวนจากภายนอกก็ลดลงกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เพราะมีการเพิ่มวัสดุซับเสียงรอบห้องโดยสาร ทั้งที่พื้นประตูและฝากระโปรงหน้าทำให้การขับขี่เงียบและสบายมากขึ้น เหมาะกับการเดินทางใกล้อย่างแท้จริง โดยรวมแล้ว Suzuki Fronx สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ crossover ขนาดเล็กที่มีความสมดุลครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์ภายนอกที่สวยงามภายในที่หรูหราเทคโนโลยีครบครันและสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญยังประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาต่ำ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ดูดี ใช้งานได้ทุกโอกาสและขับขี่สบายในทุกเส้นทาง และนี่คือรีวิวเต็มของเราในวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SF Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ